ไม่ใช่ไม่ถูกอ๋อ
อะไรโอ้นิกกี้ครับ
ซีซั่นนี้มีอะไรน่าดูซีซั่นนี้ ซีซั่นนี้ผมจะดูแค่นั้นน่ะไอ้
ซีซั่นนี้เหรอ คือถ้าคุณยาชอบยูริผมจะแนะนำไหมเนี่ยหากวันใดใคร ใครตอนนั้นใครกินกิน มันเป็นยูริแบบว่าแนวแบบว่าลี้ลับอะคล้ายๆมนุษย์ในตอนนี้
อุ้ย กดผิด
ผมไม่ใช่สายยูริสิ แค่ดูได้เฉย
ป่ะ
ไม่ดิหลักๆคือผมไม่ค่อยดูแนว
ไม่รู้อ่ะ
love com ครับผมชอบดูแบบแนว
เจอไหมเจอ
แนวแบบไอ้ผจญภัยแล้วก็แนวสืบสวนสอบสวนเป็นหลัก แบบ
รอ
อย่าง
ซีซั่นนี้ไม่มีเลยนะผมว่า
ก็อาจจะต้องไปนั่งดูนั้นมั้งอาจจะต้องไปดูไอ้ทำกับข้าวมั้ง ไอ้พิสดาร
คุณยาโดยน่าจะกะไอ
มันต้องมี
Shadow House อะ
Shadow House เหรอ ของปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ Shadow House อ่ะ
ยายา
เออดูไปยัง
Shadow House ดูไปแล้ว
ดูไปแล้ว ผมยังไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
คือเอาจริง
อ่า
Shadow House ก็คือถ้าเกิดเคยเล่นเกมนั้นมาชื่อเดี๋ยวนะ
สวยงาม
เกมวีจีเก่าๆเลยอ่ะ
ปะ
Witch House มั้ง
แมนใช่เหรอในเรื่องจริงเดียวกันเลยเหรอ
<laughs> นั่นแหละธีม ธีมคล้ายๆกันคล้ายๆแต่ไม่ใช่ธีมสยองขวัญ
ทิ้ง
อะไรเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวนะสปายซีซั่น3มาแล้วเหรอโว้
แต่มันไอแต่ Shadow House มันเป็นแนวนั้นนะเป็นเรียกว่าอะไรมันเป็น mystery นะ ถ้าเกิดจะดูก็บอกไว้ก่อนว่าแนวลึกลับแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมเคยเห็นงานผ่านอยู่ผมเห็นได้แล้วเนี่ย มิสเตอรี่
แต่ข้อดีของเรื่อง Shadow House คือแบบมันเล่าผ่าน perspective ของ ไอ ตัวเอกไงเรื่องนี้มันแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคอะ
อ่าแล้วโดนหมุนอย่างงี้ วายา
ไม่มีเลยนะผมว่าซีซั่นนี้อะมีสืบสวนอะ
ซีซั่นนี้เอ้ยซีซั่นนี้ถ้าเกิดผมจะดูอันนั้นจะดูไอ้วิญญาณคร่ำครวญ
กดผิดอีก
part สอง
เออใช่จะดูเหมือนกันวิญญาณของคนว่าสอง
เออใช่ใช่ใช่ ยังไม่ได้ดูเลย
อย่างบ้าน
โอเค
มันรู้สึกมันนั่งดูไอ้กูอีกรอบหนึงอะแบบว่าทุกคนเข้าใจไปเองไง
มันใคร
ส่วนกูยังไม่เข้าใจอะไรเลย
แต่มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้ใครมันแบบมันกากไง
เอาเรียบร้อย
แต่ว่าไอ้
เออไอ้ไม่จริงไง
Overlord ไอมันเก่ง มันแค่แบบมันแค่สมองน้อยเฉย
ใครมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกมันแค่แบบว่ามันแค่ไม่เก่งเท่าคนในเกมแค่นั้นเอง
เรียกว่าอะไรที่จริงเอ๊ะถ้าเกิดถ้าพูดจริงๆถ้าเกิดใครไปสู้จริงๆก็สู้ไม่ไหวเลยนะแบบโดนกระทืบ
อืม
แค่ว่านั้นเฉยๆใครมันเติมทูเยอะครับ
เออโลไม่ไหว
หลัง
รวย
ๆเติมทูเยอะแล้วพวกอาวุธ
เอ้ยรวยเฮียอะไรเป็นหนี้ <laughs> รวยเฮียอะไร
พวกสมบัตินู่นนี่นั่นโน่นนะมันแบบมันโกงไงอย่างเช่นแบบแหวนที่มันมีปกติคนอื่นเขาไม่มีหรอก
ไม่มี
ไอ้นี่คนเดียวมันล่อไป 10 กว่าวงอะ
เดมิ่งเหรอ ตาย
เออ
ใส่ใส่
มันโกงมากเลยนะแหวนนั่นนะ
ใส่เพย์บอย ไม่ใส่แบบ
อะไรนี่โกงจริงๆนะแบบว่าหยิบสมบัติที่ไหนแล้วก็ใช้แบบใช้เทียทันทีอ่ะ โกง
เออจริงๆมันก็มีความสามารถที่แบบว่าเออหยิบสมบัติแล้วแบบใช้แล้วเก่ง
แค่ว่าเอ้ยคือ
แต่ละเก่งเลยเก่งกว่าเจ้าของอีกอ่ะทำไปได้ยังไง
ประสบการณ์ ประสบการณ์มันเขาเรียกว่าประสบการณ์ของคายมันเยอะไงครับมันแบบมันใช้สมบัติมาเยอะแล้วทั้งชีวิตอะ ก็เลยแบบว่าเวลาเจออะไรที่แบบว่ามัน
ฮาเลมมันก็มีนะ
ฮาเลมไหมเหรอก็ใช่แน่ก็น่าจะเรียกว่าฮาเลม
ไม่ ใช่ฮาเลมหมายถึงว่า หมายถึงฮาเลมมันด้วยแหละหมายถึงว่า
เออ
ขนาดของที่มันแบบว่ามันก็ยังไม่รู้มันใช้ยังไงอะแต่มันก็ใช้เป็นเลยอะมันแบบว่าทำไปได้ยังไง
อืมปิด
ไอ้ดาบไฟที่กอบที่หยิบมาจากไอ้หานั่นแหละ
เอ้ย
แบบว่าคนที่เข้ามาเทแกนะ
เออดาบไฟที่จริงมันใช้ง่ายครับแค่ว่าไอ้เจ้าของไอ้เด็กเจ้าของมันใช้ไม่เป็นเฉยๆเจ้าของใช้เจ้าของใช้สมบัติไม่เป็นครับแต่ว่าใครมันใช้สมบัติเป็นอะ
ไม่
คือถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้สมบัติเป็นมามันก็ใช้ได้เลยเหมือนกัน
โอ้บีแล้ว
แต่เอาจริงจะกินนะไม่ได้เอาไว้แต่
เออมันใช้ง่ายไง
แบบว่าไอ้นั่นอะ แบบว่า กระเป๋ามิติไม่จำกัดแต่ใส่ได้แค่ช็อกโกแลตแบบว่าขอบคุณครับซื้อมาทำไมวะ
มันก็มีประโยชน์นะแต่ช็อกโกแลตนี่ใครใครจะไม่ชอบช็อกโกแลต จริงๆสมบัติในเรื่องอะคือมันแบบมันจะตีแบบธีม
แบบเจอใครก็หยิบช็อกโกแลตให้
Dragon Quest นะครับแบบแรนดอมบูชิโกมา
ก็ใช่
มันก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังๆเอยช่วง part สองนี่เริ่มสนุกแล้วจะเป็นช่วงที่แบบว่า
ขอหน่อยขอหน่อย เก
ออกนอกบ้านแล้ว
ยิปปี้ ค่อยโอเคหน่อย
แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเรื่องนี้อนิเมะมันทำนำมังงะไง
อุ้ย
อะไรว่าเข้ามาไม่พูดไม่คุยกดยาก มันมีนั้นนะที่ผมดูไอ้รูฟัสอะ ชื่อเฮียชื่อเรื่อง
อ๋อเออลาบอสเพียเหรอครับ
ใช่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 
ผมว่าอ่านสนุกกว่านะผมลองไปดูอนิเมะมาแล้วไม่ค่อยนะเท่าไหร่
อ่าอ่าติดกาด เยอะเลย
เหรอ
แต่จริงๆถ้าดีสุดเรื่องนี้ต้องนิยายครับเพราะว่า นิยายมันแบบมันอธิบายลึก มันแบบอารมณ์ตีประมาณว่าเกม RPG
อ๋อแล้วก็มีเรื่องนี้ผมอยากดูแต่พยาเข้าไปจำไทย แต่ชอบก็ได้ไอ้เรื่องไอ้เนี่ย ยาหมัดระดงกระประวัติศาสตร์นะ
ชื่อนั้นไหมครับมีชื่อญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นเหรอ โทวะโทวะโนยูกิเระ ยูกุเระเออ
เออ
ที่แบบ
จำได้เอมัน
โอ้โห เก่งชิบหาย
เรื่องใหม่ครับที่
ทำไม
อ่าไอ้นี่ คือเรื่องมันเกี่ยวกับว่า เออยังไงนะผมขอที่แบบ คือพระเอกอ่ะมีพี่สาวไม่แท้ ที่เป็นแบบอัจฉริยะด้าน AI แล้วทีเนี้ยไม่ได้เรื่องไปว่าไอ้ตัวพระเอกมันชอบพี่สาวไม่แท้คนเนี้ย แล้วก็ขอแต่งงานกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะไป จบตรงนึงที่ มันมีงานงานหนึ่งที่นางเอกจะไปนำเสนอ AI รุ่นใหม่แบบฝังชิปไปในสมองอ่ะ แล้วก็มีคนต่อต้าน AI อ่ะพยายามแบบ ก่อการร้ายจะยิงนางเอกแล้วพระเอกเอาตัวไปรับแทน แล้วพระเอกก็หลับไปตื่นมาอีกทีในอีกแบบหลายพันปีข้างหน้า ที่แบบอารยธรรมล่มสลายไปแล้ว แล้วก็เจอกับคนที่หน้าคล้ายนางเอกแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่นางเอกจริงไหม แล้วเหมือนว่าน่าจะเป็นแนวแบบหาความจริงอะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้อะไรมั้ง
น่าจะเป็น แนวเดินทางหาใครสักคนน่าจะเป็นแบบแล้วก็เป็น post-apocalypse ใช่ไหม
ใช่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 
ตอนรอหลักๆวิธีดูอนิเมะถ้าเกิดเราไม่เคยดูเรื่องไหนมาก่อนเลยไม่เคยอ่านเลยผมรอให้มันจบ12ตอนดีกว่า
เหรอ
เดี๋ยวค้าง
โอเค <laughs> จริงจริงพี่จริง
อ่ากันดาบ
ผมว่ามันประสบการณ์ที่ดีนะแบบว่านั่งดูมีแล้วรอรอสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะ จี๊ดอะ
น่าจะเป็นยากเดียว
นี่ไงลูกตัดตอนของสุซุมิยะฮารุฮิอ่ะดูหนึ่งตอน 100 สัปดาห์
ปล่อยไม่เห็นตัวนั้นนะ เออเราปล่อยไม่เห็นตัวนั้น
4 เดือนกว่าจะคืบหน้า
โดนแบบ แล้วแต่ในตอนหนึ่งมันเปลี่ยนแค่นิดเดียวด้วยอะ
ใช่
ถ้าเกิดถ้าไม่ได้ดูละเอียดคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบเรื่องอีอย่างวะ
แล้วแบบ ช่องแล้วดูช่องแกงการ์ตูนสมัยก่อนแม่งแบบโอ้โหสัปดาห์ละตอน
แล้วมังงะแล้วถ้าเกิดเป็นฉบับมังงะมันกวนตีนด้วยนะแบบเปิดแบบเหมือนภาพก๊อปวางเป๊ะอะ
ว่าจะดู
อืม
ใช่ใช่แต่มันเปลี่ยนอยู่
แต่ว่าจะเขียน มันไปเปลี่ยนชื่อตอนให้ไปเปลี่ยนชื่อตอนให้
ใช่ แล้วนางาโตะก็จะมาเฉลยตอน part สุดท้ายว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง
แล้วก็มีเนี่ยโทชิมะ ฮาซุบุโรวะขอเป็นไรเดอร์นี่นาริไต
แจ๊ด
กดผิด
พรุ่งนี้กูโดนเทงานหนังสือ
เฮ้ยจริงๆเราอีกเรื่องที่เราต้องดูซีซั่นนี้ก็นั่นไงไอโอคุ
อ่ะ
ตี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 โอ้ยอย่างนั้นดิ
ริ
อ๋อซินซิเกนะ
โอ้โหสุดยอด
ใช่
ไอโอมามุสุเมะโอเวอร์เกย์นะ
เอ้ย
เพราะว่าเอ๊ะจบ part ถ้าเกิดจบ part โอคุริเสร็จแล้วจะเป็น
ขอดาบนะขอดาบนะ
part ใครต่อไอไลอันเหรอ
ไม่ถึงอะไรอนิเมะเหรอ
ไลอัน ในเรื่องอะ
ลองนับตามปีลองถ้าลองนับตามปีมาจะเป็นใครอ่ะ
ถ้า ผมจำได้แค่ว่าแม็กไอ้อะไร
ไม่จบจากแก๊งถ้าจบจากแก๊งโอกุริไปมันจะเป็นในนี่ไม่ใช่หรอเป็นแก๊งเมจิโรแมคควีน ไคริโอ
ถ้าเกิดเป็นแกแม็กควีนก็ต้องไลอันก่อนนะเพราะไลอันมาก่อนแม็กควีน
ใช่เป็นไลอันไลอันแล้วก็แม็คควีน แม็คควีนแล้วมันจะตียาวมาถึงตอน
แต่ไม่แม็กควีนมัน
ลามูน ไม่ลามูนมาก่อน
ก็
แต่แม็กควีนมันทำไปแล้วนะ
มันจะตี แม็คควีนทำไปแล้วมันจะไปตี ก็ตอนนั่นอ่ะไอ้แก๊ง NTR กับ AV
ใครใครชอบเป็นทีอาร์
ใช่ใช่ใช่ก็ชอบนาริตะท็อปโรด
เอามานี่มา
ก็เป็นในนั้นในแก๊งนาริตะท็อปโรด ก่อน แล้วก็เป็น
ได้แล้วยิปปี
เอ่อ้
ได้เวลาเจอ
เป็นบูฟี่ฟาออริออร่าฟาร์มิ่งของแอคนิเตกิออน
บอกเลือดไม่พอแล้วมั้ง อ๋อมีมอเตอร์แล้ว
ได้เวลา เสกของ
พอได้พอจบช่วงโอเปร่าไปก็จะเป็น พวกนี้แหละจะเป็นพวกสเปรย์ละสเปรย์กับไซเลน
ผมเปิดโปรผมเปิดโปร ได้เวลาเปิดโปรแล้ว
สเปรย์ไซเลนในวาร์ป
อะไร โหไม่เล่นแล้วเหรอเทีย
แล้วก็ยุ
คนคนนี้
คมืดมา
เราได้ทำการเรื่องสูตรไว้แชท
นางเอกญี่ปุ่นอย่างเก่งแก
เฮ้ยการที่สุดอะไรต้องเรามีเสื้อ
ไม่ มันไม่ใช่ยุคมืดมาแค่มามืดเฉย
อเนกประสงค์
นี่ไงทำทะเลทองมาถวาย
ยุคมาก็ ยุคมืด
<laughs> จะหมายไม่ได้
เอ้ยนี่ไงทำการเลี้ยงสูตรได้น้องเลยกะ
ไปอันก่อนวะผมจะไม่ได้ว่ามันเป็นไบอันแล้ว
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ไม่เหล็กอะ
ไบอัน
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ผมจำได้แค่ว่าไปไลอันมาก่อนแม็กควีนแน่ๆผมจำได้แค่นั้นเพราะว่าถ้าเกิดตามประวัติแล้วก็
เออ
ใช่ใช่เป็นทริปเปิลคาวตัวที่สอง
คือ
โหนี่คือแบบไปกด
หรือที่สามอ่ะไอ้ตั้งแต่เลย
บูบี้เขาเลยเนี่ย ถ้าเจอก็ แต่เราจะสู้หลินได้ไหมเนี่ย
มีคนนี้เหล็กนะ
ผมจำไม่ได้ว่าลาโมนกับแม็กซีใครมาก่อนอ่ะลาโมนมาทีหลังปะ ไม่มาก่อนดิ
แต่ยาดูจะไม่พอนะ
ไม่เอา damage ดีกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไป
แล้วแต่
ทำ เอา damage ไล่เขา
อ๋อ 2004มันเป็นนี่2004มันเป็น
เพื่อที่สุดอ่ะ
สตีวินเลิฟกับ
อุ้ย
แอมไมคูป
นานาไม่หยิบอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อะไรหยิบโอ้ไม่ทันอ่ะ
เสื้อบูอา
ลืมหยิบไม่ทันเฮ้ยนี่มาพอดี นะ
เรียบร้อย
โอ้โหหลินกู เก่งที่ผาย
ตัดเย็บเรียบร้อย
ก็ หาแร่ก่อน
อะไร ถ้าเป็นหัวก็คือ
ไอ้ลุง ไอ้ ลุงไม่ได้ตัดให้มันโดยเฉพาะไหมเนี่ย เพราะไม่มันต้องใช้นั่นนะไม่มันต้องใช้
ไม่การเล่นสูตรอันนี้คือบูลลี่ตัวเองนะไม่ได้บูลลี่ชาวบ้านนะ
เพิ่มเกาะ item อ่ะถ้าเกิดถ้าจะเล่นไม่
ถ้าเล่นง่ายมันต้องอันนี้ไงถ้าเล่นง่ายต้อง เอาดาบก็จบแหละ
ใช่อันนี้คือโยนเกมนิดนึงนะ
เอามีคนชงไงใช่ป่ะเออ ใช่ป่ะล่ะ
ชิวปะวะ
ไปถึงคนชอง
ไม่ชิวไม่ชิวหลินหลินมันมานำ เอ้ยไม่ใช่หลินไอคนนั่นมานำโอ้โหเปิดมา
ชิว
เก่งชิบหาย เอาอีกแล้ว เอ้ยบาดเจ็บมั่งดีเราอะ เราไม่เคยบาดเจ็บเลยโอ้โห
ไปไป
เราไม่บาดเจ็บเลยแล้วก็เก่งเกินไปแล้ว
เอ๊ะ คุณไม่ใส่กล่องยามากินเหรอ
ลืมลืมลืม
ตอนนี้แฟนกูกำลังบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ต้อง เอ้ยเอ้ามีคนทิ้งไฟแช็กโอ้กำไรเลย
ตอนนี้แฟนผมกำลังไลฟ์แล้วก็ ฟัง The Ghost ไปด้วยคุยกับคนดูไปด้วย
แล้วคุยมึงไปด้วย
เอ้ยโหน่าจะไปหาไอ้นี่อีกา เอ้ยไปหาค้างคาวทำขนมปัง
แล้วมันอะไรไม่โดนลิขสิทธิ์อะ
ไม่ไม่เราเสกหมีเราเล่นเสกหมีดีกว่า
เขาไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันปกติมันจะมีนะ
ครับ โอ้ย
โอเค
ไปคุยกับคนดูไป ไป ลง
แล้วก็ดูนก มีไหม
แค่นี้ไงผมไปนอนโหลด นี่แหละนอนโหลดอาร์คไน
เออ เออมากเลย
แล้วก็ไปโหม่งนิดนึง
นะ ผมจะกราฟปิ้งกากายเฉยไปเลย
อ๋อ ช่วงนี้เขามีครบรอบเหรอหรือว่าอะไร
ช่วงนี้ มีอีเวนต์ไหนครับ อีเวนต์ตัวละครอีเวนต์คนรอบปะไม่ถามมึงไม่ของคุณกล้องหรอกผมไม่แน่ใจ
มันนำก็
อีเวนต์ collab กับคุณกล้องหรือมันคืออีเวนต์เลยนะ
โอเค
ทางในตอนเนี้ย
แล้วก็ เขาก็กด แล้วก็
อีเวนต์ที่กำลังจัดอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ยเขายังมัดเออยู่ชนะลินได้แน่ๆตอนนี้
ทางใน
โอเคเสกของได้ ขาด
เชี่ยวเอ้ยมีสองอีเวนต์เลย
โอ้ยเจอ
ทำไมแนงในถึงมีแกมยิงวะ
โอ้ยเจอของดีหมดเลยแต่ว่า
เออชอบแกมบลิ่งครับ ชอบโปรตีน
แมน เกมเบอร์นัดแกมบลิง
-2
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลองจริงๆต้องนอนโหลดอยู่ แล้วก็นอนก่อนไม่งั้น ไม่งั้นอยู่ใน Discord แล้วมันแดกเน็ตมันจะช้า มีโดนนะลูก
เราไม่
โอเคสวยงามสวยสวยโหสวยงาม
เราจะใส่
แล้วเราก็
ที่เขียนไว้เป็นเตอร์แล้วคุณยายบอกอยู่ที่สีแดงแล้วผมจับมันจะกดย้ายที่อยู่แล้ว
อุ้ย อุ้ยดาบ
เน็ตก็เน็ตมันก็มีรายละเอียดแล้วนะไปถึงเน็ต
ดาบดี
ใช้อยู่
มัน unlimit ก็จริงแต่มันต้องดูว่ามัน run เท่าไหร่
แล้วเราก็ไปโล
เฮ้ย
โป
มันรายได้ในวิทยาแถวนี้มันที่ปิดอ่ะ
หนึ่งสองสามเอ้ยโหเราก็ไม่
ไม่แต่หมาย ถึงตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวแพ็กเกจว่ามัน run ที่เท่าไหร่กี่เมกต่อวิอะไรเงี้ย
อันนี้
15มั้ง15หรือ20
15ก็ถือว่าน้อยอยู่
แต่มันมีเน็ตมือถืออ่ะเออ
เฮ้ยคุณ
น่าจะ
แต่มือถือ 15ก็พอใช้ได้ครับ
ซี โอเคได้ stack แล้วลาก่อนรู้เลยอาจจะกดเคาน์เตอร์ แล้วเราก็ โมงกันต่อ เออเราก็โมงกันต่อ เฮ้ย โอ้โหเราเก็บคนคนเดียว อุ้ยเราไม่มีอาหารแต่เวลาชีนี้อ้าว เอ้ยโอ้ยมันได้หัวไปแล้ว อ้ายโอ้จบแล้วมีคนเอาหัวไปแล้ว เจอไหม เจอ อุ้ย โอ้โหเล่นอย่างงี้ ได้เวลา
กลับมาก็ เจอปีศาจอมยาทองกี่เม็ดครับนั่น
หาน้ำมัน ยาสองเม็ด เดี๋ยวเราต้องไล่ที่ไม่ให้เขาเอาของ
แล้วคุณนะเนี่ยปลาไหล ยาอย่างสามอย่าง
เมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะครับมีน้ำมันเหลือ
เออผมก็ลืมเก็บแต่ว่า
อ๋อ
แล้วเขาก็มานี่อยู่ดี
มีขายแต่ไม่กลับไปเรื่อย
เขาจะเอาอะไร
เขาเอาศพไอหลินนะ ผมไม่ให้
อ๋อ ตกหลินมีเลย
มีปลาทูน่าโอเคเขาเอาปลาทูน่าไปแล้ว
เรียบร้อย กี่ตัว
มีหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้คราฟ
อ๋อ งั้นยาใหญ่เราน่าจะเยอะกว่า
ถ้า late game ก็น่าจะชนะแล้วปะคิดว่า
แต่เราเหลือแต่ยาใหญ่ เออ
โอ้หอถามมีเก่งอ้าวไม่มีอาหารแล้วนี่
เขาไม่มีหินแล้ว เสื้อตอนนี้ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
การเดียนสูตร
อ๋อก็ว่าทำไมสแต็กมันไม่ขึ้น
เล่น เล่น เล่นท่ายากไปหน่อย หรือว่าต้อง
สตามิน่าก็เหลือๆนะ
อืม อ้าวตาย เจ ยิปปี้
ไปนานาได้คลิป